สวัสดีค่ะมื้อนี้กับพ่อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วจ้า นี่ เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้อ่าใส่มือเกี่ยวเนาะค่ะเนาะตากับยาย เกี่ยวมือค่ะ เกี่ยวมือ ใส่แรงงานคนอันนี้ เขางานนี่ เกี่ยวสองมือเพิ่นได้พี่น้องค่อยแล้วนี่ เขาให้นี่ <laughs> เกี่ยวสองมือจังแล้ว มือที่สองก็เกี่ยว อันมือที่แรกเกี่ยวเบิดมือแต่ว่ามือที่สองเกี่ยว อันสามโมงเช้าแล้ว ตามาเจียวคนเดียวมือที่แรกเจียวนำกัน มือหลังตามาเจียวคนเดียว ก็มาโมงกว่าๆก็แล้วสามโมงเจียวชั่วโมงกว่า ก็แล้วพอดี แต่ว่าแล้วบ่ได้เจ็บพี่น้องมึงเนี่ย อันตะพัดมือเกี่ยวมาเลย เกี่ยวแต่วันที่หนึ่ง เออเกี่ยวแต่วันที่สามสิบเอ็ดนี่เกี่ยวสามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งก็แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ เกี่ยววันที่หนึ่งแล้วตอนอ่า สามโมงเช้า รถเกี่ยวกับมาพอดี นี่เกี่ยวแล้วรถเกี่ยวกับมา อันอันนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะตาตาเราว่ามันสุกเบิดแล้วก็เลย ข้าวเหนียวซุ่มหนึ่งมันบ้านได้สุก แต่ว่าข้าวเหนียวมื้อนี้มันเป็นข้าวอีเตี้ยมันสิเอ่อแก่ก่อนเขา ตาก็เลยว่าเกี่ยวมือ อืมถ้ามีรถนวดก็สินวดเอานะ มาปั่นน่ะเนาะ ถ้าบ่มีก็สิทุบเอาเองเนาะค่ะเนาะ พุ่นหมู่พุ่นก็คือว่า รถเกี่ยวเด้อพี่น้อง มันเป็นขี้ตมเป๊ะๆเป็ดๆจังไดดอกพุ่น อ่า ปีนี้มันบ่แห้งไหมค่ะขี้ตมหลาย รถเกี่ยวเกี่ยวบ่หล่อนพี่น้อง พูนไปสุดพุ่นละแถวต้นยูคาพุ่นเนาะค่ะเนาะ อันซุมนี้เป็นข้าวเจ้าเด้อค่ะเด้อ พูนซุมพุ่นเป็นข้าวเหนียวข้างๆข้างๆเกี่ยวมือนี่ อืม นั่นก็เอาถุงยางอันนี้ไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อันเพิ่นเกี่ยวบ่หล่อน รถเกี่ยวเกี่ยวบ่หล่อนไหมค่ะ เกี่ยวบ่เบิด ยายก็เลยตากกำข้าวไว้นี่ยายมาเล็มมื้อวาน มาเล็มมื้อวานแต่ว่าข้าวหมู่เกี่ยวไปแล้วก็หาหม้องตากบ่มีมันฝนตกเบิดมื้อตะผัดวันที่เกี่ยววันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ บัดนี้ ข้าวมันทับเทินกันเนาะข้าวเนาะข้าว ข้าวสามอุ้ม สี่อุ้มเนาะค่ะเนาะสี่อุ้มกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็สามอุ้ม ก็เอาไปไว้โรงรถ บัดนี้ กองจุ่มกุ่มไปเลยแหมพี่น้องบ่ได้กวดเบิ่งบัดนี้ มื้อเช้าเพิ่นมามาส่งน้ำเพิ่นเลย อัน พนักงานมาส่งน้ำรถมาส่งน้ำเพิ่นไปแบกเบิ่งยายมันขึ้นราขาวแล้วเดะนี่ว่าซั่น จั่งค่อยพากันตกใจ บ่เคยจักเที่ยแหมค่ะมีแต่อันเกี่ยวแล้วแล้วก็ รถเกี่ยวแล้วก็มีแต่พากัน เอาไปเทตากเลยมันมีแดดเนาะค่ะเนาะอันนี้ ฝนตกทุกมื้อเนาะค่ะเนาะรินตักแต๊ะตักแต๊ะตักแต๊ะจั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ ซุปีเกี่ยวในในไร่นานี่ก็สิแห้งเนาะค่ะเนาะ ปีนี้มันบ่แห้งพี่น้อง มันบ่แห้งบัดตานี้รถเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้เบิดบัดนี้ ข้าวก็บ่ทันได้เหลืองดีดอกตาหั้งอยากเกี่ยวเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวพับพึ่ง บัดนี้โอ้ยหลายคักบ่อนสิเล็มข้าวนี่เต็ม เล็มมื้อหนึ่งได้บักหลายหนึ่งบ่แม่นสิได้เป็นสองถุงปุ๋ยติพี่น้องยังบ่ทันได้เล็มบ่ทันแล้วข้าวเจ้าเล็ม ก็เก็บสิแล้วแล้วเหลือนิดหน่อยข้าวเจ้าแต่ว่าข้าวเหนียวนี่ยังทันได้เล็มจักหน่อย ข้าวเหนียวได้อุ้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะรถเกี่ยวแต่ว่าเจ้าของเกี่ยวก็งานนั่นล่ะค่ะ โอ้ยผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อวิธีอั่น บ่มีแดดตากนี่เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ยายก็ได้ไปขนออกไปใส่บ้านหลังเก่า หน้าบ้านหลังเก่า ห้องหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่หน้าบ้านหลังใหม่เขา มันก็สามห้องเนาะค่ะเนาะ เทยาวเลย มันบ่มีหม้องสิแหวกเขาว่าต้องให้อากาศมันระเหย บัดนี้ก็มา <laughs> มาแหวกเป็นคูเป็นคูไว้เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ให้มันอากาศปลอดโปร่งเนาะค่ะเนาะ โอ้เจ็บออกหลายเมื่อยแอ้แล้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่เคยเกี่ยวข้าวแล้วอั่นพ้อฝนแบบนี้เนาะมันน่าสิเบิดหน้าฝนแล้วเดะ มันยังฟ้าร้องหึมหำรินทุกมื้อ มื้อนี้มีแดดในราวสามสิบนาทีนี่ล่ะเอาออกมาตากปึ๊บฝนรินมาอีกแล่นเก็บอีก แต่ว่าตากสามผืน ยังเหลือเต็มบ่ได้ตากก็มีแต่ว่าซุมตากก่อนแล้วก็เลยตากอีก โอ้ยผู้ใดรู้วิธีก็บอกแหน่เด้อว่าเฮ็ดจั่งใด ส่วนตาเราใส่กระทะคั่วเอาบ่เออคั่วปีหน้าจั่งสิแล้วว่าซั้น <laughs> บ่มีคำสิเฮ็ดเนาะค่ะมัน ร้อน อั่นจกเข้าไปแหมร้อนลวกมือเลยแหมพี่น้อง ในกองมันแหม ผู้ใดรู้วิธี เฮ็ดให้ข้าวบ่เน่าก็บอกแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อั่นข้าวมันขึ้นราขาวเลยแหมบัดนี้ แหวกแหวกผึ่งไว้เออสียุบยุบอยู่แต่ว่าสีมันแหมเป็นสีน้ำตาลเดะ อั่นซุมซุมที่มันบ่ ซุมที่มันบ่อั่นร้อนที่มันอยู่เทิงเทิงนั่นมันก็ออกสีเขียวอ่อนอ่อนมันก็แห้งแห้งมันก็ออกเป็นแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าซุมนั้นมันเตรียมท่าสิเน่าเดะพี่น้องเอ้ย ตกใจล่ะบัดนี้หมู่นี้ก็ว่าสิเก็บ <coughs> เอาไว้ห่มฝนมันก็ตกบ่เซามันก็เก็บบ่ได้แหมพี่น้องเบิ่งแหน่ เกี่ยวแล้วก็เก็บบ่ได้เห็นบ่นี่ นี่ โอ้ยแม่นอ่อนซอนปีนี้ ข้าวก็งามเด้ปีนี้ข้าวงาม ซุเที่ยได้ข้าวสองอุ้มเท่านั้นเดะ ปีนี้ได้ตั้งสี่อุ้มทั้งข้าวเหนียวแต่ว่าหั้งบ่บ่คือ มันสิได้กินข้าวเน่านั่นแหละพี่น้อง ข้าวมันเป็นรา บัดนี้ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ร้อนร้อนในข้าวแหม ก็เลยอยากถามอั่นเพื่อนเพื่อนเบิ่งห่าผู้ใดเพิ่นเคยเฮ็ดนา ฝนตกใส่จั่งซี้เนาะ นี่อันนี้ข้าวเหนียวค่ะนี่ นี่ต้นยางนี่แดน อันนั้นเป็นข้าวเจ้านะคะ ทั้งปุ่นข้าวเจ้า ทั้งพี่ข้าวเหนียวให้รถเกี่ยว ว่าสิบ่ให้รถเกี่ยวดอกว่าสิเกี่ยวมือเบิดวันนี้ โอ้ย คือสิเมื่อยแท้ว่าซั่นดอก ถามรถเขา ถามรถเขาว่าสิเกี่ยวบ่เขาเออเขาว่าเกี่ยวก็เกี่ยว เกี่ยวบ่หล่อนอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย หลายคักห่วงมัน แต่ว่าก็สร้างถอเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาก็คอยเล็มเอาเนาะค่ะเนาะ เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใด ผู้ใดรู้วิธีก็บอกแหน่เด้อว่าเฮ็ดจั่งใด <laughs> แดดบ่มีพี่น้องเอ้ย แดดบ่มีอยู่จั่งซี้มันก็บ่เน่าเด้เนาะพี่น้อง มันค้างอยู่จั่งซี้ฝนตกปานใดมันก็สิค้างอยู่นี่ล่ะ มันแห้งมื้อใดเราก็จั่งเจ็บแหม อันมื้อจั่งซี้มันบ่ได้แล้วนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ยาย เท่านี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ